Garmin Instinct เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือลูกค้าไปแก้ไขไฟล์ภายในตัวเครื่องนะครับ ส่งผลให้อะไรนะครับ เกิดขึ้นก็คือระยะทางจับสัญญาณ จี พี เอส ได้นะครับ แต่ระยะทางไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าลูกค้าไปแก้ไขไฟล์ คิดว่าจะสามารถก๊อปไฟล์ของอีกเครื่องหนึ่งนะครับ มาใส่ในเครื่องนี้ แล้วส่งผลยังไงนะครับ มันก็เหมือนระบบ Windows นะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับ ถูกการแก้ไขที่ไม่ถูกต้องนะครับ ก็จะส่งผลให้การทำงานของตัวเครื่องเนี่ย ไม่สามารถวัดระยะทางได้นะครับ ถึงแม้จะจับสัญญาณ จี พี เอส ได้นะครับ แล้วก็การอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรก็จะทำงานไม่ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทางร้าน rocklee Bike ก็จะดำเนินการลง ROM ให้ใหม่นะครับ เครื่องที่ส่งมาก็นี่นะครับ ก็วันเวลาไม่ตรงกับปัจจุบันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงทางร้าน rocklee Bike ดำเนินการแก้ไขให้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจร้าน rocklee Bike เราก็ยินดีให้บริการ เราก็แนะนำนะครับว่าไม่มีการแก้ไขไฟล์แบบที่ Copy แล้วก็มาวางได้นะครับ เพราะระบบปฏิบัติการของเขานะครับ แต่ละเวอร์ชั่นเครื่องนอกเครื่องไทยไม่ได้เหมือนกันนะครับ ห้ามทำโดยที่ไม่ได้มีความรู้นะครับ ถ้าหากทำแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ก็ต้องมาเสียเงินแก้ไขกันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน rocklee Bike ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ